สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มไก่ <coughs> ฟาร์มไก่ก็ น่าจะ ขี้ไก่นะครับ มาขนขี้ไก่แกลบวันนี้ มีรถ หกล้อมา อยู่ฝั่งนู้นก็มีครับ ตอนนี้ก็ กินข้าว เรียบร้อย รอใส่ ตอนนี้คนงานก็กำลังกรอกขี้ไก่ใส่กระสอบอยู่ครับ เป็นขี้ไก่กระสอบนะครับ ก็มีออเดอร์เรื่อยๆครับ ใครสนใจก็ สนใจขี้ไก่ครับ ไปใส่ไร่ใส่นาก็ ทักเข้ามาในเพจช่างเอี๋ยวได้นะครับ เดี๋ยวจะมีบอกว่า ติดต่อยังไง ขายยังไง ขนส่งยังไงนะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหน แบบ เท ดัมหรือว่าแบบกระสอบก็ได้นะฮะ นี่เราอยู่ที่ อยู่ไหนนะ ไอ แถวแถว อยุธยา ฟาร์มไก่ นี่ก็จะพักผ่อนรอแล้ว รถมาเอาหลายคันเหมือนกัน แต่น่าจะได้ขึ้นรอบ ช่วงบ่ายแล้ว ปลายทางก็อีสานบ้านเราครับ นี่ก็มีรถมารอใส่ ลุยฝนมาเมื่อคืนครับ โอ้มอมแมมจัด เดี๋ยวจบงานนี้เดี๋ยวค่อยล้างครับ หมดฝนนู่นเลยมั้ง เมื่อวานก็เอาไม้ไปลงไอ้ศรีราชามาครับ ไม้สับ ลงเสร็จก็ตีป่ามา มาจอดที่ลานจอด VKT เมื่อคืนครับ ก็ ตื่นเช้ามาก็เข้ามาลงคิวมาแจ้งคิวนะครับ แต่เขาแจ้งแล้วแหละว่าจะได้ขึ้นช่วงบ่าย บรรยากาศก็ดีนะมีผักด้วย อาจจะเป็นของคนงาน ดูครับเจ้านำเงินมอมแมม เบิกตังเจ๊เนี่ย เจ๊โอนตังมาล้างรถด้วยนะ เข้าคาแคร์ด้วย เดี๋ยวลั่นทุ่งเชิบเชิบเมื่อคืนใครเจอก็ คอมเมนต์ มานะครับ คอมเมนต์มาใน คลิปได้ เห็นหลายคนอยู่เมื่อคืนก็บีบแตรทักทายกันก็ขอบคุณมากครับ หลายคนก็เห็นถ่ายคลิป น่าจะเป็นลง TikTok นะครับ มอมแมม เป็นสีอะไรไม่รู้เนี่ย เจ้านำเงินเป็นเจ้านำอะไรเนี่ย เจ้านำเงินเลยนะแต่เปื้อนหน่อย โอ้สภาพ ลุยฝนมาตั้งแต่ชลบุรีตั้งแต่บาง เอ้ยไม่ใช่บางดิไอ้ฝนมาตกช่วงไอ้ด่านทับช้างเมื่อคืน ก็ลุยมา ก็ปลายทางเป็นจังหวัดไหน ก็รอ ฝาก ติดตามตอนต่อไปครับว่าเราจะไปลงกันที่จังหวัดไหน อำเภอไหน CFC ช่างเอียวนะครับใครสนใจขี้ไก่ก็ทักมาในเพจได้นะครับเรามีบริการส่งแบบ กันเองนะครับ บริการ สนใจอยากได้แบบไหนก็ลองทักเข้ามาในเพจครับปรึกษาดูได้ครับหินปูนไอหินทราย ขี้ไก่ ยางพารา มันนะฮะ วันนี้เราวิ่งกันอยู่ประมาณนี้ หรือว่าใครมีงานก็ ติดต่อรถไปวิ่งได้นะครับ ยินดีรับใช้ ทุกเจ้าเลยนะครับ นี่ก็คนงานกำลังเริ่มทยอยขนขี้ไก่ออกมาแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม ถึงคิวแล้ว ขี้ไก่ นี้เราก็กำลังขึ้นครับ ไปทางจังหวัดสุรินทร์ สุรินทร์เหลา บ้านเรา จะนำกันครับ ตุ๊บโอ้ยขี้ไก่ร่วง ดูการขึ้นขี้ไก่ คนจับ ตอนนี้สบายครับมีสายพาน เมื่อก่อน น่าจะเป็นแบบคนแบกขึ้นนะ ตอนนี้มีสายพานทุ่นแรงช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลย สองคนก็ขึ้นได้นะ ขี้ไก่แกลบ แบบถุง ตัวลูกน่าจะใส่เท่าไหร่ใส่1,100ตัวแม่น่าจะใส่ประมาณ900เห็นว่าเดี๋ยว เขาบอกว่าจัดเดี๋ยวจัดให้ครับ ใครสนใจก็คอมเมนต์ทักเข้ามาสอบถามในเพจได้นะครับขี้ไก่เรามีเยอะครับ ขี้ไก่แกลบ ตอนนี้ก็จะมีแบบ ถุง มอมแมมครับว่าจะล้างรถ <laughs> แต่เขาไม่ให้ล้างเขาว่างั้นนะ เดี๋ยวขึ้นเสร็จก็คุมผ้าใบเดี๋ยวออกไปหาตาช่างวิ่งเทียบครับ ตรงนี้ตาช่างเยอะอันตรายเราต้องวิ่งตามน้ำหนัก เสียเวลานิดหน่อยไม่เป็นไรนะ เรากะไม่ได้แล้วแต่เขาขึ้นประจำเขาก็ว่ากะได้นะ แต่เราเอาความชัวร์ครับ เราจะเดี๋ยวขึ้นเสร็จก็วิ่งไป แถวร้านตามร้านของเก่าครับมันก็ไม่ไกลถามพี่ๆที่เขาขึ้นไปแล้วเมื่อกี้เขาไม่ไกล เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันนะออกเดินทางตอนเย็นๆนั่นแหละครับขึ้นเสร็จ เจอก็ เหมือนเดิมครับทักทายใครอยากได้สติกเกอร์ก็ยังมีอยู่ เมื่อกี้ไปค้นเจออยู่หน้ารถ ยังพอมีครับ สติกเกอร์เอี๋ยวลั่นทุ่งนะ ตอนนี้กำลังทำแบบใหม่ กำลังทำแบบใหม่อยู่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จะได้ไปดูเขาขึ้นก่อนนะครับ ไว้เจอกันสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหนต่อก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่างเอียวด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม